สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ลานประมูลนะ บุรีรัมย์ครับ สหเครน คลิปนี้พามาชมรถยนต์นะครับ รถยนต์เขาก็จะเปิดช่วงบ่ายครับ ประมาณบ่าย 2 ช่วงเช้าก็จะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ 10 โมงครึ่ง ไปเดี๋ยวไปดูมีคันไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็ราคาเปิดประมาณเท่าไหร่ 80,000 คันนี้เปิด 80,000 นะ เนี่ยถ้าขาย 80,000 เนี่ยโอ้โห แย่งกันเอาเลยแล้วน้อง ค่าขนย้าย 7,000 ค่าอื่นๆ 2,700 ค่าดำเนินการประมูลคันละ 9,000 อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ต้องเสียเพิ่มนะ เนี่ยจะมีค่าดำเนินการประมูลครับ แล้วก็ค่าอื่นๆอีกประมาณ 3,000 ค่าขนย้าย 7,000 ตกไปแล้วเกือบ 20,000 นะครับ ค่าแบบเขาเรียกค่าอะไรนะ ค่าบริการอะไรเงี้ย เชฟแคป 80,000 อันนี้ก็เชฟตาหวาน รถคอกครับ วันนี้เปิด 30,000 เอง เนี่ย 30,000 ครับ เนี่ยค่าบริการแบบเหมือนกันเลยนะ ขนย้าย 3,000 ค่าอื่น 2,700 ค่าดำเนินการประมูล 9,000 อันนี้ก็เป็นสำเนาหน้าเล่มครับ ดีแม็ก 40,000 ปี 47 ครับคันนี้ 2004 ปี 04 เปิดที่ 40,000 ไปเดี๋ยวเดินดูแบบว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้าง ฟรอนเทีย 20,000 นวราช 70,000 ปี 2011 ฟรอนเทีย 20,000 ไทรทัน 18,000 แต่สภาพก็นี่ครับ ปี 2006 ตำหนิเยอะครับคันนี้ วีโก้ 90,000 มัน โอ้ นี่ไทรทัน เขาเปิดเท่าไหร่ครับดิ 18,000 วีออส นึกว่ายาริส วีออสครับ ดีแม็ก คันข้างหน้าไม่ค่อยสวยเนาะ มันอายุเยอะแล้ว เนี่ย ฮอนด้า
กระแสนหนึ่งพวกกูเยอะแต่ไม่ใช่แสนแสนหา
อะไร ยาริสอ่ะ โอ้ สีด้านหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร แต่เริ่มต้นมันโคตรสูงอะ
คันนี้ก็เริ่ม100,000แล้ว แคปโป นี่ก็เปิด200,000แล้วครับ โน่นนู่นสวยเดี๋ยวฟอร์ดปะจอดจนยางแบนหมดแล้วอ่ะ250,000นี่สเปคเลย
นี่ก็เป็นมูลแล้วดิ
ประมูลดูอะตำหนิ ดูอะยางแบนหมดแล้วอ่ะ ปี 2019 โอ้คันนี้ก็ถือว่าไม่เก่าเท่าไหร่ 6 ปี แม็กหายล้อหนึ่ง มีหลังคาด้วยเลยเขาล็อกไว้ทำไมอ่ะ
เปิดเสียหายรถเขามาเนาะคนดูเยอะแยะ
เราก็ต้องดูนอกดูในแหล้วเนาะ
แอบดู
ก็ใส่หลังคาอะไรแบบนี้วะ
ต้องส่งพนักงานเหรอ
ส่งนักเรียนอ่ะ รถเท่ๆเอามาใส่หลังคา วีโก้แคป 2005 เปิด70,000อ่ะผมจะพาดูแบบรวมๆนะครับ เนี่ย ราคาน่าลุ้นหรือเปล่าก็ดูเอานะ เป็นรถประมูลครับ ทาทาก็มี 30,000 20,000เนี่ย ผมว่ามัน20,000เนี่ยต้องไปประมูลเพิ่มด้วยนะครับ ประมูลแข่ง ไม่รู้จะจบที่เท่าไหร่นะ แล้วก็จะต้องบวกนี่ครับ ค่าดำเนินการ 9,000 ขนย้าย 8,500 อื่นๆอีกประมาณ 2,700 ถึง 3,000 ถ้าบวกในนี้ก็ประมาณ 40,000 แล้วเนี่ย ประมูลจบไม่รู้ตกไปที่เท่าไหร่นะ ก็ต้องดูสภาพรถด้วยครับ ดูสภาพดูปี ดูพศ แล้วก็ดูราคาครับ เทียบเอานะ ว่า พอเอาหรือเปล่า เนี่ยราคาเขาก็แปะให้ทุกคันนะ อันนี้ดูอะไรพี่
ฮะ
พี่ ประมูลไหม
ใช่
อ๋อได้คันไหนบ้างแล้วครับ
ยัง <laughs> ดูคันนี้น่าจะชนมาเพราะ ABS มันออกมา ABS มันออกมาแล้ว ยัดเข้าไปใหม่แล้วปาดตรงนี้มันน่าจะชนมา
ชนมาใช่ไหม
ใช่ใช่ เรียบร้อยแล้วแหละดูเนี่ย
อ๋อไอ
ใช่ใช่ ABS มันใช่ใช่
ถุงลมเนาะ
ABS มันดุ้ง
มัน แตกออกมาแล้ว
ชนฝั่งนี้ ชนฝั่งนั้น
เนี่ยโอ้โหพี่มาจากไหน
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญโอ้ นี่เคาะรู้เลยเนาะ
เออเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แน่นอนมากครับ
มุมนี้เปิดหน้ากระจัง
มุมนี้ไปแล้วนะพี่แกบอก
พูดไปน่าจะได้เก็บอีกหลายอยู่เพราะว่าน่าจะได้เปลี่ยนโซนหน้า
อันนี้พี่ประมูลบ่อยหรือยังครับ บ่อยแล้ว
ไม่ค่ะส่วนใหญ่ซื้อรถบ้าน
อยู่นี่เขาจัดแบบ กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเดียวเพิ่งเปิด
อ๋อเพิ่งครั้งแรกเนาะ
เพื่อที่ไม่ค่อย ไอ้นี่ซื้อแต่รถบ้าน
อ๋อปกติซื้อแต่รถบ้าน
ใช่ใช่เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้
ดูกับพี่แกครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นี่คือเขาทำมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่
น็อตขยับมาแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้ว
ขอถามขั้นตอนหน่อยได้ไหมครับพี่เราดูไว้แล้วก็ไปเขียนไว้งี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จำหมายเลขไว้ใช่ไหม
แล้วก็ลงทะเบียนประมูลเขาข้างหน้านู่น
พอถึงเวลาเขาก็จะเอาเข้า
ลานประมูลใช่
แล้วเราก็ไปยกสู้
ใช่
แล้วถ้าอย่างเงี้ยพี่ 30,000นี่มันน่าประมูลไหม
30,000 มันจะมีค่าแวตอีก9,000ก็เป็น40,000กว่า40,000ประมาณ40,000กว่าก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก
บวกคือราคานี้ยังไม่จบเนาะ
ใช่ ค่ะยังไม่รวมแวตอีก7%
อ๋อรวมแวตด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เรือราคาเริ่มต้น
ค่าขนย้ายอีก3,000
ไม่ใช่ว่ายกไปแล้ว เอ้า ลืมดูให้นี่ก็ไปประมาณ20,000
เนี่ยอันนี้คือค่าบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยบวกไปก็เกือบ50,000แล้วเนาะตอนนี้ใช่ไหม
ก็มันจะมีค่าขนย้าย
อืม
ค่าอื่นๆอีก2,700
แล้วตรวจสอบไม่ได้นี่
นี่คือเข็มไม้ค่ะ
อ๋อเข็มไม้
เข็มไม้ตรวจสอบไม่ได้
จะเขียนอย่างนี้นะครับ
แต่มันชนมาแล้ว
โอ้พี่เซียนมากเลยเคาะรู้เลยอะ ตอนนี้พี่แบบสนใจกี่คันแล้ว
โอ้ย
ยังไม่ได้เหรอ
ดูมาจากบ้านมีอยู่สองคัน ตอนนี้น่าจะไม่เอา
อ๋อดูทางเฟซใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ซื้อไปก็ไปปัวตัว เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ปกติมันจะให้สตาร์ทลองอะไรได้ไหม
ยังไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
สตาร์ทเข้าลานบางที
อ๋อ
ไม่ติดแล้วเขาก็ลากเข้าไป
คันไหนไม่ติดลากเข้าลานเลย อ๋อ
บางคนประมูลอยู่ในออนไลน์
โอเค
ไม่รู้ว่ามันสตาร์ทไม่ติด
อืม
พอมาถึงสภาพพี่โอ้
ดูไม่ได้
หนูเจอTFR คำนั้น ไปถึงสตาร์ทติดอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตับพัง วันที่มาเอากลับมันจะเอากลับยังไงวะ ตอนที่เขาประมูลอุ้ยสตาร์ทติดขับได้สตาร์ทติดขับได้อยู่
ไม่น่าเสี่ยงหรอกที่ออนไลน์เนาะ
ใช่ หนูมาดูรถเอง
ดูเองดีกว่ามันยังไงกัน เห็นกับตาดีกว่า
อันนี้พี่มาจากไหนครับ
ผมมาจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ได้กี่คันแล้วครับ
ยังเลยครับ
ยังเลย
ครับ
มาดูรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์
รถยนต์
รถยนต์อย่างเดียว ประมาณกี่คันครับ รอบนี้100
ผมไม่รู้เหมือนกันไม่มั่นใจเพื่อนชวนมากับเพื่อน
อ๋อครับ แต่คนมาเยอะเนาะวันนี้
คนมาเยอะจัง
คนมาเยอะมากครับ
จะหารถเก๋งสักคัน
เนี่ยพี่ผู้หญิงแกเก่งมากเลยครับ เดินเคาะเคาะก็รู้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อ ดูแลวตรวจสอบไม่ได้นี่คือเข็มใหม่ ข้างในที่เขาเขียนไว้นะ ตรวจสอบไม่ได้ วีโก้ตอนเดียว ปี13 70,000ต้องรอดูครับว่าคันไหนแบบสตาร์ทติดขับได้นะต้องรอดูช่วงเข้าลานนะครับ นะพี่ผู้หญิงแกบอกว่า ถ้าคันไหนขับเข้าคันไหนขับได้ก็จะขับเข้าไปในลานประมูล คันไหนที่สตาร์ทไม่ได้ก็ลากเข้าเลยนะ ลากเข้าไปประมูลเลย ราคาที่จะเริ่มต้นก็นี่ครับ ตามป้ายเลย ดูแล้วก็ ยังไม่มีคันไหนที่แบบ สภาพ 100% นะ มีแต่แบบ นี่ครับ ตำหนินะ อาจเปิด 10,000 ถ้ารวมพวกนี้ไปด้วยครับ 9,000 4,000 2,700 นี่ก็ 10,000 นี่ก็ตกไป 30,000 แล้วนะ 30,000 ก็ถือว่า เนี่ยดูสภาพรถ แล้วต้องไปแบบประมูลแข่งกันด้วยนะครับ ติดขับได้ปั๊มเชื้อเพลิงแตกเนี่ย ปั๊มแตก โอ้คันนี้สวยเด้ นาวาร่า ตัวถังเต็มครับ ฝั่งนี้มีบุบไหม บุบนิดนึง เนี่ย ตรงนี้สี แล้วก็บุบตรงนี้ นี่ครับรอยบุบนะ สองจุด โอ้ไฟท้ายแตก นี่ครับตำหนิ ขนาดคันที่ว่าสวยๆแล้วนะครับ เนี่ย ยังมีตำหนินะ มันไม่มีคันไหนที่แบบว่าสภาพแบบเต็ม 100% นะครับ รถส่วนมากก็น่าจะจอดนานนะ บางคันก็ยางแบนเลยครับ เนี่ยสีแตก นาวาร่าครับ ปี 08 วิโก้ 08 90,000 50,000 ยาริส ปี 12 50,000 50,000นี่ก็ตีรวมก็ 70,000แล้วครับ ไม่รู้จะไปจบที่เท่าไหร่ โอ้ภายในวิทยุหาย โอ้นี่เกียร์ธรรมดาด้วยครับ สังขะดีเซลมาจากสุรินทร์ครับคันนี้ เนี่ยดูเอานะครับ น่าซื้อหรือเปล่า น่าจะมีอยู่ประมาณ100กว่าคันนะครับเนี่ยมีอยู่6-7แถว1 2 3 4 5 6 6แถวครับ แถวละประมาณ11คัน5 6 7 8 9 10 11 11 12คัน100กว่าคัน คันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อยรีโวครับ ปี16แคปนะ ตัวนี้เปิด 150,000ครับ ปี16รีโวน่าจะมีคันเดียว ตรงนั้นก็มีวีโก้ดีแม็กนะครับ แล้วก็พวกฟรอนเทีย ไมตี้สตราด้านิสสันฟรอนเทียอาวาร่า ก็ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะ คันนี้สวยครับ เนี่ยเขาล็อกไว้อะเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวดูสภาพคันนี้ก่อน เปิด 150,000ราคายังไม่รวมแวตประมูลจบก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกนะครับ 7% บวกค่าแวตโอ้คันนี้สวยเลยครับตำหนิท้ายบุบนิดนึง ฝั่งนี้เต็มนะ ขูดข่วน มีรอยข่วนนิดหน่อย แล้วก็ท้ายบุบนิดหน่อยครับ โอ้ คันนี้สวยเลยครับ คันนี้ได้นะ สภาพเต็มครับ ไปล้างหน่อย ขัดเงา สวยเลย ปี 09 50 50,000
Still like, wow. This is 150 back. What's wrong with it?
เหมือนพอกินเบียร์ตอนเย็นกลางคืนก็จะเป็นแบบนั้น
What does it say is wrong with this? Bang.
Huh?
What does it say is wrong with it?
ซีวิก
อันนี้อะไรอะแฟน บ้านเหรอ
06
หรือโรงแรม
เดี๋ยวต้อง พี่ไม่อยากต้องไปดูประมูลที่นู่น
Bang, what's it say wrong with this?
ไป
It doesn't say anything, Michael. They're not gonna say what's wrong with it, do they?
50,000
พี่ไม่อยากได้มอเตอร์ไซค์เหรอหรืออยากได้อะไร
เดินดูเป็นไอเดียเฉยๆ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าไป
โอ้ คันนี้สวย วีโก้แชมป์ ตัวถังสวยครับคันนี้ สมาร์ทแคป เปิดแคปได้ ลงแม็กด้วยครับ นี่ตัวถังสวยนะ เดี๋ยวมาดูราคา เปิดได้ไหม ไม่ได้ เปิด 100,000 นะครับ ปี 11 โอ้ คันนี้สภาพเต็มเลยครับ
สีอะไรนะ
ตัวถังเต็ม เลขไมล์เขามีบอกไหม เลขไมล์เขาไม่ได้เขียนมาครับ แต่คันนี้สวยครับ เนี่ย คัน 100,000 สวยนะ วีโก้คันนี้ 120,000 ปี 2011 11 เหมือนกันเลย เดี๋ยวดูตัวถัง สวยอยู่ คันนี้สวยอยู่ครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้หลุดหายชิ้นหนึ่ง เปิด 120,000 ครับ เนี่ย สตราด้าเปิด 10,000 เองครับ รถ 98 สตราด้าแคป 10,000 อันนี้ก็ไทเกอร์ ปี 2004 30,000 ครับ ฟรอนเทีย มิราจ 50,000 ปี 2012
ค่อยเจอกัน เก็บเงินให้
สวยอยู่ นี่ครับ
ค่อยไปเจอกัน
อันนี้หลุดนิดหน่อย เกียร์ MT เกียร์ธรรมดา เอ้า เปิดได้ครับคันนี้ ภายใน แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาครับ โอเค ประมาณนี้ครับนะ รถที่ โอ้ คันนี้ก็สวยดิ สภาพเต็มดีครับ วีโก้ ไม่มีบุบ บุบนิดนึงตรงนี้ ข่วนนิดนึงครับ รอยเบียด ลงแม็กด้วย นี่ครับ ตำหนิ เปิดที่ 80,000 โอเค ประมาณนี้ครับ พวกคันนี้ก็สวย วีโก้คันนี้ก็สวยนะ สองคันนี้ครับ คันนี้เปิด 60,000 ปี 2008 อันนี้ปี 2008 เหมือนกัน เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าคันนี้เปิด 60,000 อันนี้เปิด 80,000 สภาพพอๆ กันนะ คันนี้น่าจะสวยกว่าด้วย เนี่ย ไมตี้ 16,000 โอเค ประมาณนี้ครับ นะ พาชมในส่วนของรถยนต์ที่จะประมูลนะ ตอนนี้เขาจะประมูลช่วงบ่ายครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ พาชมลานประมูลสหเครนนะครับ บุรีรัมย์ ประมูลครั้งแรกครับ ก็น่าจะมีครั้งต่อไปนะ